กาโร่ร่างพระเจ้า พลังที่ยิ่งใหญ่แข็งแกร่งเทียบเท่าไซตามะ จริงหรือไม่ มีเพื่อนๆหลายคนถามผมมาเยอะเลยทีเดียวครับ วันนี้ผมมีคำตอบให้กับทุกคน ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะ แล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ใหญ่จริงนะ ใหญ่มาก กาโร่ ในตอนล่าสุดพวกเราได้เห็นพลังของกาโร่ที่สามารถต่อกรกับไซตามะแลกหมัดต่อหมัดรัวๆกันอย่างเร้าใจ และแถมยังสามารถใช้พลังแห่งจักรวาลและสามารถโจมตีใส่ไซตามะกระเด็นเป็นนอกอวกาศกาโร่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร ตรงนี้หลายๆคนอาจจะได้คำตอบแล้วครับ นั่นก็คือการที่พระเจ้านั้นมามอบพลังให้กับกาโร่เพื่อวัตถุประสงค์อะไรบางอย่าง ถึงแม้ว่ากาโร่จะปฏิเสธพลังของพระเจ้าและสะบัดมือทิ้งไป แต่การแตะมือในช่วงเศษเสี้ยววินาที พระเจ้าก็สามารถมอบพลังให้กับกาโร่ได้เลย และหลังจากนั้นพลังอันมหาศาลก็พรั่งพรูเข้าไปในตัวของกาโร่ กาโร่แทบจะสลบเลยทีเดียว และพวกเราก็ได้เห็นพลังของกาโร่แบบเต็มๆแล้ว สามารถต่อสู้กับไซตามะแลกหมัดกันได้แบบรัวๆ แถมในตัวของกาโร่ยังสามารถปล่อยพลังระดับแกมมาออกมา พลังนี้สามารถทำลายดวงดาวได้ พลังของกาโร่มันสุดจัดจริงๆ สมน้ำสมเนื้อกับไซตามะ มีหลายๆคนนั้นทักผมมาครับว่ากาโร่แข็งแกร่งเทียบเท่ากับไซตามะแล้วจริงหรือ ผมตอบไปณที่นี้เลยครับ ใกล้เคียงก็ยังไม่มีโอเคนะครับ มาพูดถึงพลังของกาโร่ณช่วงเวลาที่ได้รับพลังจากพระเจ้ามา พลังของกาโร่นั้นสามารถรวบรวมพลังสรรพสิ่งในจักรวาลนี้เข้าล้อมรวมในตัวของกาโร่ได้ และก็ทำให้กาโร่นั้นรับรู้ถึงพลังในสรรพสิ่ง และรับรู้พลังของไซตามะ อาจจะเป็นการรับรู้แบบผิวเผินนะครับ เพราะพลังจริงๆของไซตามะมันสุดจัดจริงๆ แต่กาโร่ก็สามารถรับรู้พลังที่ไซตามะปล่อยออกมาแบบเฉยชาเบาๆเบาๆแทบจะไม่จริงจังอะไรมากมายอะไรแบบนี้นะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง นั่นก็คือพลังที่ไซตามะยังไม่ได้ปล่อยสุด แต่กาโร่ก็เข้าใจว่านี่คือพลังอันแข็งแกร่งของไซตามะไปแล้ว และสามารถเลียนแบบพลังของไซตามะได้ ด้วยการหยิบยืมพลังจากจักรวาลมาใช้ เพื่อให้ต่อกรกับไซตามะแลกหมัดและทงพลังเทียบเท่ากับไซตามะ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทำไมพระเจ้าอยู่ดีๆก็ให้พลังสุดยอดขนาดนี้ให้กับกาโร่ ตรงนี้ผมก็แอบคิดนะครับว่าทำไมไม่มอบพลังระดับนี้ให้กับมนุษย์ประหลาด หรือมอบพลังระดับนี้ให้กับคนก่อนหน้านี้ หรืออาจจะเป็นเพราะกาโร่ณช่วงเวลานี้สามารถรับพลังอันมหาศาลนี้ได้ เพราะก่อนหน้านี้ไม่มีมนุษย์คนไหนหรือมนุษย์ประหลาดตัวใดที่สามารถรับพลังมหาศาลระดับจักรวาลนี้ได้ ตรงนี้ก็น่าเป็นไปได้ครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็บอกผมด้วยนะ ไม่เพียงแค่กาโร่สามารถต่อสู้กับไซตามะได้อย่างสูสีในช่วงเวลานั้นที่ไซตามะยังไม่ได้เอาจริงเนี่ย กาโร่ยังใช้ไม้ตายและไม้เด็ดเพื่อจะเผด็จศึกไซตามะด้วยการปล่อยพลังแกมมาออกมา และจะโจมตีไซตามะให้ตายภายในครั้งเดียว ประเด็นการโจมตีของกาโร่ที่ทุ่มสุดกำลังเพื่อจะโจมตีใส่ไซตามะแถมยังเป็นพลังที่สามารถฆ่าชีวิตไซตามะได้ด้วย ตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับว่ามัน dark กว่าฉบับวันเพราะฉบับวันนั้นกาโร่ไม่ต้องการที่จะฆ่าใครแต่ในฉบับนี้พลังที่กาโร่ปล่อยออกมานั้นมันไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของใครเลยคิดซะแต่จะเอาชนะไซตามะให้ได้มันหมายความว่ากาโร่พร้อมที่จะฆ่าชีวิตของเหล่าฮีโร่ฆ่าชีวิตของผู้คนและฆ่าชีวิตของไซตามะโดยไม่คิดอะไรเลยคราวนี้กาโร่เข้าสู่โหมด dark แบบเต็มตัวผมเนี่ยแอบหวั่นๆเล็กน้อยว่ากาโร่อาจจะไม่มีชีวิตจนเหลือรอดไปถึงภาคต่อไปอาจจะตายภายในภาคนี้จบชีวิตเช่นเดียวกับโบรอสไม่รู้นะครับว่ามีใครคิดเหมือนผมบ้างแต่ว่ากาโร่นะตอนนี้ dark เต็มตัวนะครับสามารถปล่อยพลังทำลายดวงดาวได้โดยไม่คิดว่าใครจะได้รับผลกระทบบ้างดูเหมือนว่าณช่วงเวลานั้นกาโร่เล็งมาที่ไซตามะและทิศทางการโจมตีนั้นนอกจากจะโดนไซตามะแล้วอาจจะโดนโลกแตกสลายหายไปได้เลยไซตามะเลยตัดสินใจกระโดดขึ้นบนท้องฟ้าเพราะรู้อยู่แล้วว่ากาโร่ตั้งใจที่จะโจมตีตัวเองความจริงไซตามะก็เป็นคนฉลาดนะลองให้กาโร่ไม่โจมตีโดนโลกใบนี้ก็ถือว่าปกป้องโลกใบนี้อีกครั้งหนึ่งครับส่วนกาโร่พร้อมทำลายล้างแบบเต็มรูปแบบแต่การกระโดดในครั้งนั้นกาโร่ก็บอกกับไซตามะว่าถ้ากระโดดขึ้นมาแบบนี้จะทำให้ไซตามะไม่สามารถหลบการโจมตีนี้ได้ก็แสดงว่าการโจมตีของกาโร่พุ่งตรงใส่ไซตามะแบบเต็มๆไซตามะจะโดนการโจมตีระดับแกมมานี้แบบเต็มๆครับตรงนี้ต้องเอาใจช่วยไซตามะนะว่าจะกระเด็นไปไกลแค่ไหนและเสื้อผ้าของไซตามะจะขาดหลุดลุ่ยไปมากกว่านี้หรือไม่แต่กาโร่ก็ถือว่าแข็งแกร่งเอามากๆเลยนะครับสามารถทำให้เสื้อผ้าของไซตามะขาดหลุดลุ่ยได้เพราะเสื้อผ้าของไซตามะนั้นแข็งแกร่งไม่ต่างจากไซตามะขออนุญาตพูดนอกเรื่องนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับเสื้อผ้าของไซตามะเนี่ยอยากรู้เหลือเกินใครเป็นคนประดิษฐ์ใครเป็นคนเย็บผ้าหรือว่าลุงคนนั้นจะเป็นพระเจ้าเอ้าผมก็ตั้งประเด็นใหม่ซะอีกแต่ก็ถือว่าแข็งแกร่งไม่น้อยครับคุณลุงที่ตัดเสื้อให้กับไซตามะนะก่อนหน้านี้พวกเราเดาว่าเป็นบาสแต่คราวนี้น่าจะเป็นอะไรที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าบาสอีกอะคือไม่งั้นเนี่ยก็คงไม่สามารถเย็บผ้าที่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อะนะตรงนี้พวกเราก็ต้องเดากันต่อไปอาจารย์ไม่เฉลยด้วยและพลังนี้ก็ผลักไซตามะออกนอกโลกน่าจะออกนอกโลกไปเลยครับซึ่งมันเป็นอะไรที่เฉลยพวกเราเลยนะว่ากาโร่ร่างเนี้ยกาโร่ร่างพระเจ้าแข็งแกร่งเกินบูรอสไปแล้วตรงนี้เดี๋ยวผมต้องจัดลำดับใหม่นะครับตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดเพราะกาโร่ณช่วงเวลานี้น่าจะแข็งแกร่งเป็นรองแค่คิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกและไซตามะบุรุษที่เอ๋อที่สุดในโลกนะครับส่วนในเรื่องของพลังกาโร่ก็ไม่สามารถเทียบเท่ากับไซตามะได้อยู่ดีถ้าหากไซตามะกลับมาและโกรธหรือหงุดหงิดหรือหัวร้อนขึ้นมาไซตามะหมัดจริงจังใส่กาโร่ก็น่าจะแตกสลายหายไปนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวเหลือเกินครับว่าไซตามะกลับมาแล้วจะทำอย่างไรต่อกับกาโร่จะแค่สั่งสอนกาโร่ตามที่ตัวเองนั้นได้รับปากกับทาเลโอไว้หรือไม่ หรือว่าจะต้องจัดการกับกาโร่แบบเผด็จศึกตรงนี้ก็เอาใจช่วยกาโร่นะว่ากาโร่จะมีชีวิตเหลือรอดจนถึงภาคต่อไปหรือไม่นะครับตามต้นฉบับอาจารย์วันแต่ตรงนี้พวกเราก็คาดเดาอะไรได้ไม่มากนะครับเพราะเนื้อเรื่องของทั้งสองฉบับนี้เริ่มจะแตกต่างกันแบบชัดเจนแล้วนะครับแทบจะไม่เป็นไทม์ไลน์เดียวกันแล้วนะนะตอนนี้มีแค่ตัวละครเท่านั้นครับที่โผล่ออกมาเหมือนกันแต่เนื้อเรื่องเนี่ยแตกต่างกันแล้วและประเด็นสุดท้ายครับที่มีเพื่อนบางคนนะครับพูดว่าเอ๊ะเนื้อหาของวันพันแมนเริ่มเลอะเทอะแล้วอะเลอะเทอะเนี่ยมันคืออะไรตรงนี้ผมก็แปลความหมายไม่ได้นะครับเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะไปดูฉบับวันมาและคิดว่าเนื้อหาในฉบับนี้มันจะเหมือนกับฉบับวันแต่ความเป็นจริงผมชอบในฉบับนี้นะนั่นก็คือเนื้อหาไประดับจักรวาลเพราะก่อนหน้านี้พวกเราตั้งคำถามไปว่าพลังของไซตามะมันน่าจะสุดจัดแค่ในโลกใบนี้แต่ตอนนี้อาจารย์กำลังพยายามขยายสเกลเพื่อให้พวกเราเข้าใจว่าพลังของไซตามะมันไม่ได้แค่โลกนี้นะครับมันบั๊กระดับจักรวาลไม่ใช่บั๊กแค่ระดับโลกนี้นั่นก็หมายความว่าพลังของไซตามะไม่ว่าจะโลกไหนไม่ว่าจะระดับไหนกาแล็กซี่หรือจักรวาลไซตามะก็จะมีพลังระดับบั๊กอยู่ดีครับสามารถจัดการกับทุกสรรพสิ่งได้โดยง่ายดายหมัดเดียวจอดอยู่ดีคือถ้าจะบอกตามตรงว่ามีพระเจ้าที่สามารถควบคุมหรือทำลายโลกใบนี้ได้ไซตามะก็เป็นพระเจ้าสูงสุดละครับที่อยู่เหนือสรรพสิ่งอยู่เหนือสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าได้นี่แหละครับไซตามะตัวจริงเจ้าโล้นผ้าคลุมหมัดเดียวจอดของพวกเราตัวบั๊กระดับจักรวาลครับอาจารย์น่าจะขยายสเกลพลังให้กับพวกเราได้เข้าใจในภาคนี้ครับส่วนในภาคต่อไปก็คงกลับมาสเกลพลังระดับโลกครับคือที่พวกเราบอกว่าเลอะเทอะสเกลพลังระดับจักรวาลอาจารย์น่าจะมีความหมายประมาณนี้นะให้พวกเราได้รู้พลังของไซตามะไปเลยในภาคนี้นั่นก็คือพลังระดับบั๊กจักรวาลโอเคนะเข้าใจตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในภาคต่อๆไปยังไงไซตามะก็ไม่เลือดตกยางออกอยู่ดีครับไม่ว่ามนุษย์ประหลาดหน้าไหนก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เลิกมโนได้แล้วนะครับว่าจะมีมนุษย์ประหลาดตัวไหนพลังใกล้เคียงไซตามะไม่มีฮะส่วนในคลิปนี้ก็จบการตอบคำถามของเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับสำหรับตอนล่าสุดถ้าหากมีบทความไหนที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้มีบทความไหนที่พูดซ้ำซ้ำๆซากๆก็ขออภัยมาณที่นี้ผมหวังแค่เพียงให้เพื่อนๆนั้นสนุกกับคลิปนี้เท่านั้นครับและก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำและก็บอกว่าผมผิดพลาดตรงไหนนะนี่คือกระจกสะท้อนที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนาคลิปผมครับขอบคุณเพื่อนๆจริงๆนะที่คอมเมนต์บอกกันจากจุดผิดพลาดเล็กๆน้อยๆและผมก็จะพยายามลบจุดผิดพลาดเหล่านั้นครับขอบคุณมาณที่นี้ด้วยส่วนในคลิปนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะส่วนถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่า อะไรดีใหญ่ก็ได้นะครับและคลิปนี้ก็ร่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับที่ เอ อาร์ Sport รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับขอบคุณที่ฟังคลิปจนจบนะ